เดี๋ยวเราจะคุยถึงเรื่องเลือกตั้งเนี่ยวันที่ผมไปเลือกตั้งที่สถานทูต
อืม
ไทยที่กรุงวอชิงตันวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ฝนตกฮะทั้งสองท่านก็
อืม
เป็นวันที่คนที่ไปเนี่ยต้องไปด้วยใจจริงๆนะเพราะว่าต้องตั้งใจไป
อื มค่ะ
จัดที่
แล้ว อ่า
สถานทูตตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่เป็นย่านช้อปปิ้งนะครับแล้วก็ ฝนตกหาที่จอดรถไม่ง่าย แล้วคนก็ยังไปกันนะครับที่เห็นตอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเช้านะ
อืม อืม
ทางสถานทูตเนี่ยจัดให้คนมาเลือกตั้งเหมือนกับ คูหาจริงๆเลยนะครับเป็นครั้งแรกก็ปีนี้แหละครับ
อืมครับ
จำนวนคนตอนนี้กำลังเก็บสถิติอยู่นะแต่ว่า มันมีเลือกตั้งสองแบบของทั้งสองท่านที่อเมริกาคือ ที่กรุงวอชิงตันสามารถที่จะเดินทางไปเลือกตั้งด้วยตัวเองนะ
ค่ะ
ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็ที่เหลือเนี่ย คนไทยต่างๆที่ในอเมริกาสามารถที่จะ ลงทะเบียนขอให้ทางสถานทูตสถานกงสุลนะครับส่งบัตรเลือกตั้งมาที่บ้าน
ครับ
เราก็กรอกแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ผมเลือกไปที่ ตัวสถานทูตเองเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ
อืมอยากไปดูบรรยากาศเนาะ อืม
ค่ะ
ที่จัดแบบนี้แล้วก็อยากจะรู้บรรยากาศอยากจะได้ฟีลเหมือนตอนที่เราเคยอยู่เมืองไทยเราไปเลือกเป็นยังไง
ฮะ
แถมสถานทูตยังมีการบริการเครื่องดื่มอาหารเครื่องดื่มไทยอาหารไทยนะครับ
โอ้
อืมดีจังเลยค่ะ
เป็นของว่าง
ฮะ
ให้คนเนี่ยมาเลือกตั้งกันด้วยนะครับนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนที่ไปนี่ก็ได้บรรยากาศไทยๆด้วยครับ
ครับแล้วเป็นยังไงฮะดูด้วยสายตาคึกคักขนาดไหนครับ
คือช่วงวันแรกเนี่ยผมจะบอกว่าช่วงต้นของวันคือวันศุกร์เนี่ยคึกคักเนี่ย พอช่วงที่ฝนตกหลังจากนั้น ส่วนที่เหลือของวันเนี่ย จำนวนคนในวันแรกนะครับ น่าจะสักประมาณ100กว่าคนนะจากทั้งหมดที่ลงทะเบียนว่าจะมาด้วยตัวเอง อยู่ที่400คนนะ
ค่ะ
เวลาผ่านไป3วันตัวเลขทั้งหมดนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณ 65% นะคือที่มาจริงตามที่ลงทะเบียน
อือฮึ
จะเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ทดลองแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สำหรับตัวผมที่เข้าไปเนี่ยก็ ผู้ที่จัดก็มีความตั้งใจสูงนะสถานทูตไทยที่กรุงวอชิงตันในการอธิบายนะครับ เข้าไปตอนแรกก็จะมีการหารายชื่อเรานะผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่เราลงทะเบียนไว้จากนั้นเขาก็จะพาเราไปดู สมุดเล่มใหญ่เลยครับ
ค่ะ
ว่า เขตที่เราอยู่เนี่ยมีใครเป็นผู้แทนผู้สมัครลงแข่งบ้าง
อืม
กขคงไปจนถึงฮอนกฮูกนะจังหวัดแล้วก็เปิดไปแล้วก็เจอจากนั้นเนี่ยก็ต้องจำนะว่าเราจะเลือกอันนี้สสเขตก่อนเนาะ
ครับ
ในสมุดเล่มนั้นจะมีชื่อสสเขตจากนั้นก็คือต้องไปเดินไปดูที่บอร์ดใหญ่ว่าพรรคที่เราจะเลือก มีตัวเลือกไหนบ้างนะจากนั้นก็เดินเข้าคูหาครับพอขอโทษจากนั้นคือเดินไปเอาบัตรเลือกตั้งจากอีกโต๊ะหนึ่งนะมี2ใบอย่างที่ท่านทราบ
ค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็จะมาเซ็นกำกับนะแล้วก็เดินเข้าคูหากาเสร็จ ต้องใส่ซองด้วยนะครับพับใส่ซองให้เรียบร้อยมีเจ้าหน้าที่เซ็นตอนปิดผนึกซองจากนั้นก็คือหย่อนบัตร
อืม
ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่รำลึกความหลังตอนครั้งที่ผมจำไม่ได้แล้วล่ะตอนที่โหวตที่เมืองไทยเป็นไงว่าเป็นบัตร
อือหือ
อืม
2ใบหรือ1ใบแต่ว่าได้มาจากความขลังนะเพื่อนๆที่ไปด้วยกันก็บอกว่ามีความขลังเหมือนครั้งที่เคยโหวตตอน
อืม
สมัยก่อนเนี่ยครับ
ครับอืมรู้สึกตื่นเต้น
อืมนะคะและในการเลือกตั้งที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะมีจำนวนคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะเยอะไหมคะเขาให้ความสนใจกับการเลือกตั้งในไทยไหมคะ
เยอะครับวันที่เราไปทำข่าวที่สถานทูตไทยที่กรุงวอชิงตันก็มีคนให้สัมภาษณ์เยอะนะครับที่เป็นคนเหมือนเป็นนักเรียนที่มาเรียนปริญญาโทนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็คนที่มาทำงานที่สหรัฐที่ยังเป็นอาจจะเป็นประมาณสัก20ต้นๆถึง20ปลายๆถึง30ต้นๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้เห็นลักษณะเดียวกันที่เมืองอื่นเหมือนกันที่เราทำข่าวเรื่องการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเช่นที่LA ทางฝั่งตะวันตกของประเทศนะครับก็ คนที่ออกมาแสดง การมีส่วนร่วมทางการเมืองครั้งนี้เนี่ยก็บอกว่าอยากจะเห็นสิ่งที่พวกเขารอนะครับ หลายคนก็พูดถึงว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญนะ แล้วก็บางคนก็พูดออกมาชัดเจนว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคืออยากจะให้เสียงของตัวเองเนี่ยมีพลังเพราะว่ามีสวอยู่ที่ตนไม่ได้เลือกนะแต่ว่ามีบทบาทในการเลือกนายกรัฐมนตรีก็อยากจะมาแสดงพลังครั้งนี้กันนะสำหรับประเด็นต่างๆเนี่ยผมก็ว่าหลากหลายนะครับที่คนที่มาลงคะแนนครั้งนี้เนี่ยคือมีตั้งแต่คนที่ต้องการเห็นเรื่องการกระจายรายได้ที่ดีขึ้นเรื่อง
ครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจไปจนถึง คนที่อยากจะธำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์คนที่อยากจะเห็น การแก้ไขมาตรา 112 นะผ่านกระบวนการของสภาผู้แทนราษฎรนี้ ยอมรับเลยนะว่าคนมีประเด็นหลากหลายในการมาเลือกตั้งครั้งนี้แล้วก็ตัวแทนของพรรคการเมืองนะครับ
ครับ
จะเล่าให้ฟังว่า มา reach out ถึงคนที่อยู่ต่างแดนเหมือนกันนะครับมีสัมมนา ในหัวข้อว่า คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมีความสนใจในหัวข้ออะไรบ้างมีตัวแทนจากพรรค ก้าวไกลพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคไทยสร้างไทยนะฮะ เราก็มีนักข่าวของเราไปร่วมฟังก็ได้เห็นมุมมองนโยบายเกี่ยวข้องกับจะทำยังไงให้ คนไทยเนี่ยมีความอยากย้ายไปอยู่ประเทศอื่นน้อยลงนะรวมถึงเรื่องภาษีเรื่องเศรษฐกิจต่างๆที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ อือฮึครับก็ผมเห็นข่าวออกมาว่าบางที่เนี่ยนะฮะอย่างเช่นที่แวนคูเวอร์เนี่ยมีการทำ exit poll มีการทำอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็เห็นถึงความคึกคักนะฮะที่เกิดขึ้นแล้วก็ประชาชนก็แสดงเจตจำนงผ่านการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจตจำนงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ
อือหือ
ครับมาดูตัวเลขนะผมคิดว่าคนที่ตั้งใจมาก็คือมาจริงๆนะอยากจะแสดงพลังทางการเมืองอยากจะมีส่วนร่วมคนที่
ค่ะ
พวกคนไทยที่อยู่ประเทศต่างๆนะที่ลงทะเบียนเลือกตั้งในต่างประเทศเนี่ย มีอยู่ในระดับประมาณ 115,000 คนครับ ไม่ค่อยต่างจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเมื่อ4ปีก่อนเท่าไหร่นะ เป็นจำนวนที่ถ้าเทียบกับคนที่มาใช้สิทธิ์ เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้วของประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขของคนมาใช้สิทธิ์อยู่ที่38ล้านคนนะ
ครับ
ตัวเลขแสนกว่าคนเนี่ยคิดเป็นแค่ 0.3% เท่านั้นเองแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เขามาด้วยความตั้งใจเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนผลการเลือกตั้งได้นะครับเพราะว่าในเขตที่เฉียดฉิวมากๆเมื่อปี62เนี่ยอย่างนครปฐมผมไปดูสถิติมาเขต1เนี่ยแพ้ชนะแค่4คะแนนเองครับ
อืมทุกคะแนนเสียงมีค่าอืม
ส่วนประจวบคีรีขันธ์เขต 2หรือว่าที่บางแคที่กรุงเทพเนี่ยเฉือนกันอยู่ประมาณ100กว่าแต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเสียงทุกเสียงที่คนมาคูหาครั้งนี้เนี่ยเขาก็อยากให้มีน้ำหนักนะในการเลือกตั้งซึ่งก็อาจจะมีตามเจตจำนงของเขาครับ
มีคุณค่า ครับครับ ที่ผ่านมามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะฮะถึงความไม่พร้อมนะครับหรือว่าความผิดพลาดของกกตในการดำเนินการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรไม่ทราบว่าเท่าที่สังเกตตรงนี้ครับมีเสียงจากผู้ที่มา ลงคะแนนเสียงนะฮะว่าวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้หรือพูดถึงเรื่องนี้ครับ
ครับเรื่องนี้เราเห็นคนที่เป็นผู้สังเกตการณ์นะครับทั้งนักศึกษาทาง สถานกงสุลใหญ่ที่นครลอสแอนเจลิสเนี่ยให้ผู้สังเกตการณ์เข้าร่วมมีทั้งคนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัย USC University of South California Southern California นะ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้สังเกตการณ์ท่านอื่นด้วยก็ คนที่ไปเนี่ยก็เห็นความโปร่งใสนะในการจัดทำคือที่แคลิฟอร์เนียจะเป็นกระบวนการ จัดบัตรจัดนำบัตรที่กาในไปรษณีย์เนี่ยจัดส่งกลับไปที่กรุงเทพเพราะว่าเขาไม่ได้จัดณ on-site หรือว่าณสถาน
อือฮึ
ครับ
ที่ใช่ไหมครับ คนที่ผู้สังเกตการณ์ก็เห็นถึงกระบวนการที่รัดกุมนะครับแล้วก็ตั้งใจทำให้โปร่งใส อย่างเช่นว่า บัตรเลือกตั้งมาที่มีผู้โหวตแล้วเขาก็จะนำใส่ กล่องที่เป็นรายชื่อจังหวัดให้ตรงนะเสร็จแล้วก็รวบรวมคนที่อยู่จังหวัดนี้ใส่ถุงให้ดีนะครับแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยจะนำส่งเขาเรียกถุงเมลครับซึ่ง
ครับ
อือฮึ
เป็นถุงทางการทูต ที่เป็นถุงทางการทูตเนี่ยทางกงสุลใหญ่ที่ LA อธิบายให้เราฟังเหมือนกันว่า มีการใช้ถุงนี้เพื่อว่า มีอภิสิทธิ์ทางการทูตไม่สามารถที่จะถูกเปิดได้นะครับ
อืม
เพื่อความปลอดภัยนะไม่ให้มีใครไปยุ่งเกี่ยวกับบัตรลงคะแนนเลือกตั้งเมื่อไปถึงที่ประเทศไทยแต่ทีนี้เนี่ย ความกังวลคือความกังวลในเรื่องของการจัดทำการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร ก็มีส่วนคนเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะเราเคยเห็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าเอกสารรายชื่อผู้แทนสสเขตเนี่ยมีการ จัดหน้าและทำให้เกิดความสับสน
ครับ
ก็
อือฮึ
ทางเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันนะฮะ คุณธานีแสงรัตน์ก็อธิบายว่า หลังจากที่พบเนี่ยก็แก้ไขแล้วก็ จัด ส่งที่ถูกต้องไปแล้วก็โทรไปถามด้วยว่าได้รับแล้วใช่ไหมก็มีการยืนยันนะนั่นคือเรื่องเอกสารส่วนเรื่องการส่งที่เมื่อปี
ให้ถูกต้องอืม
62 เคยมีจากบางประเทศที่ล่าช้าใช่ไหมครับ
อ่า
ทางเจ้าหน้าที่การทูตที่ทำงานเหมือนเป็นตัวแทน จัดการเลือกตั้งก็บอกว่ามีการเตรียมตัวอย่างดีแล้วก็มั่นใจว่า จะไม่มีการดีเลย์นะ
อืม
มีเหตุการณ์บ้างนะครับที่ผู้ที่รอบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์มาแล้วยังไม่ได้แล้วบัตร
อืมค่ะ
เลือกตั้งเนี่ยถูกเมลไปในสถานที่ที่ไม่ใช่เป็นที่อยู่ของเขาเนี่ย ทาง VOA ก็รายงานข่าวนะครับ ทราบมาเหมือนกันว่าทางสถานกงสุลไทยที่ LA เนี่ยยังรับอยู่ถึงแม้เส้นตายเดิมจะคือวันที่2พฤษภาคมว่าจะต้องมาถึงนะบัตรที่กาแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยพอทราบเรื่องก็จะยังคงรับอยู่ต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ใช้สิทธิ์ที่ตอนนี้อาจจะเพิ่งได้บัตรเลือกตั้งนะแต่มันต้องลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเหมือนกันนานแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ยังสามารถที่จะส่งมาที่ทาง สถานกงสุลใหญ่ซึ่งกงสุลใหญ่ก็บอกว่า พอได้มาก็จะจัดส่งไปที่เมืองไทยทันทีครับ
อืม
กระบวนการผมคิดว่าตอนนี้เขากำลังนับจำนวนกันอยู่นะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยที่อเมริกาจะมีผู้ใช้สิทธิ์จำนวนเท่าไหร่จากจำนวนที่ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้า ตัวเลขเนี่ยอาจจะออกมาสักประมาณ 60-70% นะฮะ
ค่ะ
จากที่ลงทะเบียนไว้ที่จะมาเลือกตั้งบางคนลืมนะบางคนเข้าใจผิดเช่นว่า นึกว่าลงทะเบียนเลือกตั้งที่สถานที่จริงแล้วเนี่ย จะเป็นที่ใกล้ๆแต่ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วลงทะเบียนไปเนี่ยต้องเดินทางมาถึงวอชิงตันก็มี
อืม ต้องไปเลือกที่ไหนอืมอืม
อืม
ใช่ครับ
มันมี on-site กี่ที่อะคะในสหรัฐอเมริกา
มีเฉพาะที่กรุงวอชิงตันครับเพราะนั้นเนี่ย
อื ม
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าสถานกงสุลใกล้ๆเราอาจจะอยู่ที่
อ่า
นิวยอร์กหรือว่าจะอยู่ที่ LA
ก็ไปที่นั่น
มีแต่ ใช่จริงๆแล้วเนี่ยมีที่เฉพาะกรุงวอชิงตันแต่ว่าที่กรุงวอชิงตันเองนะครับก็เป็นที่ที่คนเดินทางมาจากต่างรัฐนะฮะเห็นคนมาจากนอร์ทแคโรไลนา
โอ้ค่ะ
ซึ่งก็ต้องข้ามเวอร์จิเนียไปนะถึงจะถึง
นี่ไงถึงบอกว่าต้องตั้งใจมาจริงๆโอ้
ดีซีในขณะก็มี ตั้งใจใช่ผมบอกแล้วว่าคนที่มาด้วยใจก็คือมาเต็มนะแล้วก็รัฐใกล้เคียงก็เช่นเวอร์จิเนียกับแมริแลนด์อันนี้มาไม่ยากมากรุงวอชิงตันไม่ยากครับ
โอ้ อืม ครับโอ้ดังนั้นเนี่ยตั้งใจแบบนี้นะตั้งใจมาแบบนี้ทุกคะแนนเสียงมีคุณค่าจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
คุณผู้ฟังที่อยู่ในเมืองไทยนะฮะนี่ขนาด คุณผู้ฟังที่ คนไทยที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยเขาเดินทางลำบากกันขนาดนี้เขายังไม่ยอมให้หนึ่งคะแนนเสียงของเขาเนี่ยหายไปเลยนะฮะเราคนไทยที่อยู่ในราชอาณาจักรนะครับต้องออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับอืมครับ
อืม
ครับผมเข้าใจไม่ผิดใช่ไหมว่าทางที่ไทยก็มีการเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยเหมือนกันในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับ
มีครับมี มีครับเพราะสำหรับคนที่อย่างเช่นไม่สามารถกลับภูมิลำเนาได้ไม่สามารถไปเลือกตั้งในพื้นที่
ค่ะ
อืม
ได้อย่างเงี้ยฮะก็ต้องมีการ ลงทะเบียนแล้วก็เลือกตั้งล่วงหน้ากันก่อนนะครับอืม อันนี้ก็เป็นความคึกคักที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันต่อเพราะว่าการเลือกตั้งของไทยครั้งนี้เนี่ยทั่วโลกจับตานะครับเพื่อนของผมที่อยู่ในมาเลเซีย
ค่ะ อือฮึ
ในหลายๆประเทศนี่บอกว่า ตอนนี้เนี่ยอาเซียนทุกประเทศเนี่ยรอผลเลือกตั้งของไทยกันอยู่นะว่าจะเป็น game changer จะเป็นการเปลี่ยนเกมหรือเปล่านะฮะนี่ก็ผมแล้วที่สหรัฐเป็นไงฮะ สื่อสหรัฐมองการเลือกตั้งของไทย
สนใจมากครับสนใจมากในเรื่องของการขับเคี่ยวทางการเมืองนะฮะแล้วก็ตัวแทนตัวเลือกต่างๆทางการเมืองตอนนี้เนี่ยสะท้อนอะไรบ้างเกี่ยวกับเมืองไทยสื่อต่างชาติก็เขียนเหมือนกันหรือแม้การขยับของคุณทักษิณนะฮะ
มากนะฮะ อืม ฮะ
ที่บอกว่าจะกลับเมืองไทยเนี่ย
อ่า หลานคนที่เจ็ด
ทั้งสื่อ
<laughs> เออครับ
อเมริกาสื่ออังกฤษสื่อเอเชียเนี่ยสนใจกันมากครับดังนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยทั่วโลกจับตามองการเลือกตั้งของประเทศไทยแล้วก็คนที่ทำการเลือกตั้งคนที่อยู่ในพื้นที่เองเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าคนจะออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะในครั้งนี้ครับ
อืม